สวัสดีครับวันนี้ผมมาพูดเรื่องความต้องการของการตลาดในปัจจุบันและอนาคตนะครับ แนวโน้มความต้องการของการตลาดแรงงานในปัจจุบันและอนาคต ตลาดแรงงานมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องตามเทคโนโลยี และแนวโน้มเศรษฐกิจปัจจุบัน ทักษะที่เกี่ยวข้องกับดิจิตัล เทคโนโลยี และความคิดสร้างสรรค์กำลังเป็นที่ต้องการสูงนะครับ 1. อุตสาหกรรมที่เป็นที่ต้องการสูงนะครับ เทคโนโลยีและ AI นักพัฒนาเว็บ วิศวกรซอฟต์แวร์ AI สุขภาพและการแพทย์ พยาบาล ผู้เชี่ยวชาญ โลจิสติกส์และอีคอมเมิร์ซ นักวิเคราะห์ supply พลังงานสะอาดและสิ่งแวดล้อม วิศวกรพลังงานหมุนเวียนนะครับ การตลาดดิจิตอลและ content creator นักการตลาดออนไลน์ SEO การเงินและฟินเทค นักวิเคราะห์การเงิน 2 นะครับ ทักษะที่ตลาดแรงงานต้องการมากขึ้น ทักษะดิจิทัล ทักษะด้าน soft skill ทักษะด้านภาษา ทักษะการบริหารการจัดงาน 3 นะครับ งานที่อาจจะลดลงในอนาคต งานที่สามารถถูกแทนที่ได้ด้วย AI และระบบอัตโนมัติ เช่น งานด้านธุรการ งานผลิตที่ไม่ต้องใช้ทักษะสูง งานขายที่สามารถถูกขายแทนได้ด้วยแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ 4. วิธีเตรียมตัวให้พร้อมกับตลาดแรงงานในอนาคตนะครับ Upskill และ Reskill เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ เปิดรับงานทำงานแบบไฮบริดและรีโมท พัฒนาทักษะด้าน soft skill ขึ้นนะครับ ตลาดแรงงานกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว คนที่พร้อมปรับตัวและเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ จะได้เปรียบและมีโอกาสมากขึ้นในอนาคตนะครับ แล้วคุณล่ะพร้อมหรือยัง ขอบคุณครับ